คนเราเนี่ยฝึกฝนตน หัด หมั่นให้อภัยทานกับตัวเราเอง พูดภาษาชาวบ้านนะปลอบใจตัวเองบ่อยๆ ถ้ามันเป็นทุกข์มากๆก็บอกกับทุกข์มันนะเดี๋ยวก็ดี ปลอบใจมันหน่อยมันจะได้ชื่นใจนะ ไม่ใช่พอทุกข์ก็ไปช่วยโมโห <laughs> นี่มันต้องปลอบใจมัน ตั้งใจปฏิบัติกัน ช่วยกันตัดช่วยกันปลงช่วยกันวางตัดกันจริงๆปลงจริงๆก็ปลงอะไรอะปลงทุกข์ นะตัดทุกข์วางทุกข์ นะถ้าปลงได้ตัดได้วางได้ ทุกข์มันก็จะเบา อย่างน้อยเบากายเบาใจนะ แค่ตัดได้นี่ มันเบากายเบาใจเยอะเลยถึงเรื่องอื่นยังไม่เบาแต่ในใจมันเริ่มเบากายมันจะเริ่มเบา สะสม จิตสะสมกายเอากายสะสมบุญมากเข้ามากเข้า มันจะเบาไปถึงเรื่องอื่น นี่ใจกายก็ยังไม่ตัดไม่ปลงไม่วางยังไม่เบาเลยต้องจะให้เรื่องอื่นมันเบา มันเป็นไปไม่ได้ ทำอะไรก็ให้มันเสร็จเป็นหนึ่งอย่าง นี่เอาหลายอย่างสุดท้ายไม่เสร็จสักอย่าง คนเราเป็นที่อย่างนี้แหละ เนี่ย เขาโบราณเขาว่าไงไม่รู้โลภมากลาภหายใช่ไหม <laughs> คล้ายๆอย่างนั้นแหละ